นะคะ เราทำในช่องเราทำอยู่ในช่องเดียวกันนะคะ อันที่ สาม ก็คือ easy food นะคะ I am all มั้งนะถ้าจำไม่ผิดนะคะ อันแรกก็คือ AP tarot by MukMuay อันที่ สอง คือ Talk with me by Coach Om นะคะ ก็คือการแก้ปัญหาทุกๆเรื่องที่เรา talk กันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นความรักการใช้ชีวิตทัศนคติ attitude ต่างๆนะคะ การแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นจริงในปัจจุบันนะคะทั้งสถานการณ์ปัจจัยภายนอกและภายในของตัวเรา ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง Family ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเอ่อ personal นะคะ เราก็จะมา talk กันในช่องนี้เนาะอันที่สามเนี่ยที่อดีตเราเคยทำก็คือ easy food นะคะ easy food ก็คือการทำอาหารแบบง่ายๆ I am Om นะคะ เป็นการรีวิวการทำอาหารอาจจะมีทั้งพูดด้วย พูดไปด้วยแล้วก็อัดคลิปไปด้วยทำไปด้วยอะไรเงี้ยนะหรือบางคลิปก็คือจะทำอย่างเดียวไม่พูดนะคะ แล้วก็เป็นหน้าตาอาหารแบบไทยๆนะเป็นอาหารไทยนะคะ ที่เป็นอาหารคาวไม่ใช่อาหารหวานเออซึ่งเราก็ห่างหายไปนานเนื่องจากตอนนี้แม่เขาจัดระเบียบครัวใหม่ เราก็เลยไม่อยากไปยุ่งตรงนั้นนะคะ ก็เลยพักไว้ก่อนนะทำแค่สองอย่างนี้ก็จะแยกร่างไม่ทันแล้วนะคะ โอเค เพราะหัวสมองมันคิดหลายอย่างนะคะ แล้วก็เดี๋ยวถ้าลูกสาวเขาก็ต้องเรียนอีกเออแล้วเขาก็มีกิจกรรมเราก็ต้องไปคอยติดตามชีวิตนางก่อนนะคะ ช่วงนี้นางจะลงทำทงทำครีมอะไรกับตัวธุรกิจเล็กๆของนางนะคะ เราก็คอยให้คำแนะนำเขาอยู่ข้างหลังนะคะ โอเคค่ะปะ pick a card วันนี้นะคะ เราจะทำในหัวข้อเอ่อไม่ใช่แคปชั่นสิ อันนี้มันต้องเป็นอ่าอะไรนะ content เนาะ new content โอเคการกระทำของเขาทำให้โอ้ยข้างบนขออภัยเครื่องบิน เครื่องบิน เมื่อวานนี้ไปโรงพยาบาลนะคะ พูดแข่งกับเครื่องบิน เมื่อวานไปโรงพยาบาลขากลับนะคะ เครื่องบินสายการบินเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะว่าโฆษณาให้ เอาไม่พูด คือเครื่องบินสายการบินประเทศไทยอ่ะ ในประเทศนะ ที่เป็นเกี่ยวกับเกี่ยวกับสัตว์ปีก <laughs> พูดอย่างนี้เนาะ เออ สายการบินนั้นนะเขาบิน บินต่ำมากนะคะ ตอน ตอน โอ้ ตกใจเลยแบบเห็นท้องเขาเรียกอะไร ท้องเครื่องบินเลยนะ ก็ถือว่าบินต่ำมาก เหมือนกำลังจะลง ลงจอดที่สนามบินของนี่แหละนะคะ เพราะว่าที่จังหวัดนี้มีสนามบินเด้อนะคะไฮไฮนะคะไฮที่นี่ไฮไฮทุกอย่างค่ะ สูงทุกอย่างเลยนะคะ อากาศก็สูง <laughs> อากาศก็ร้อนอันดับหนึ่ง อันดับสองก็คือแบบเออมีสนามบินเด้อนะคะอืมโอเคค่ะอันนี้คือภาคเหนือตอนล่างนะคะภาคอีสานตอนบนเนาะคือเป็น จังหวัดที่แปลกประหลาดนะคะจะจะจะเหนือก็ไม่เหนือนะคะจะอีสานก็ไม่ใช่นะคะคนที่อยู่ที่นี่เขาเรียกคนไทยนะคะ <laughs> เออแต่เราไม่ใช่คนที่นี่นะคะคนไม่ใช่คนที่นี่นะโอเคค่ะไปะ เด็กที่หนึ่งโอ้โหอารัมภบทมาจนน้ำตาแตกน้ำลายฟองละน้ำลายฟองเป็นยังไงน้ำลายฟูมปากเอ้ยไม่ใช่นะคะนี่เด็กที่หนึ่งเด็กที่สองนะคะเด็กที่สามวันนี้ก็เราก็จะหลุดหลุดรั่วรั่วกันหน่อยนะต้องให้อภัยนิดนึงนะคะขอหมอทำสมาธิแป๊บหนึ่งนะคะนึกถึงคนคนนั้นนะคะ การกระทำของเขาเนี่ยทำให้คุณมองตัวเขาเป็นอย่างไรเป็นใครก็ได้นะคะไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องความรักคนที่คุณมีประเด็นด้วยคนที่อาจจะเคยพูดอะไรบางอย่างให้คุณเสียเซลล์เสียความรู้สึกดูได้หมดเลยนะคะอันนี้เป็น เรามาเล่นทายใจกันอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงเลยเป็นเรื่องธรรมดานะคะอย่าไปนอยนะคะอันนี้มันแค่การอ่าน ตามหน้าการ์ดเท่านั้นนะอาจจะไม่ใช่พลังงานของคุณนะคะอันไหนตรงก็หยิบไปอันไหนเป็นคำแนะนำดีๆก็เอาไปใช้เพื่อให้ชีวิตคุณมีความสุขแล้วก็แฮปปี้ขึ้นเนาะ อ่าโอเคค่ะไป เราเลือกที่อันนี้นะคะ จำไว้นะคะสำหรับสายโสดทั้งหลายอ่ามีคำแนะนำมาอีกแล้ว <laughs> ใครที่พลาดคลิปโค้ชนี่คือพลาดเลยพลาดแล้วพลาดเลยนะเพราะมันไม่ใช่แค่การอ่านการ์ดนะคะ ถ้าคุณมี บุญบา <laughs> โอ้โหต้องใช้คำว่ามีบุญเลย มีบุญได้เจอกันนะคะบุญสัมพันธ์ได้เจอกับเรานะคะเจอกับโค้ชเจอกับพี่ออมนะถือว่าน้องๆ